อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพได้ดำเนินงานอนุรักษ์และพัฒนาโบราณสถานมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดคือการขุดค้น ศึกษา และปรับปรุงภูมิทัศน์ โบราณสถานสำคัญที่อยู่ในพื้นที่นอกเมืองโบราณสองแห่ง คือโบราณสถานเขาคลังนอก เขาคลังนอก แต่เดิมเป็นเนินดินที่มีขนาดสูงใหญ่โตน่าพิศวง มีต้นไม้ขึ้นหนาทึบ มีเศษอิฐและศิลาแลงกระจายอยู่ทั่วไป ชาวบ้านเชื่อกันว่า เป็นภูเขาที่มีสมบัติล้ำค่า หรืออาวุธโบราณซ่อนอยู่ ควบคู่กับเขาคลังใน ซึ่งก่อนหน้าการขุดค้นและบูรณะ ก็มีสภาพเป็นเนินดินใหญ่คล้ายคลึงกัน หลังจากการดำเนินงานทางโบราณคดีพบว่า เขาคลังนอกมีลักษณะฐานอาคารทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยกเกตหรือเพิ่มมุม กว้างประมาณด้านละ หกสิบห้า เมตร ส่วนที่พบสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร มีหลักฐานว่ามีการก่อสร้างทับซ้อนหลายสมัย ฐานอาคารตกแต่งโดยการก่อซุ้ม คล้ายอาคารจำลองขนาดต่างๆซ้อนกัน มีบันไดทางขึ้นสี่ด้าน ผ่านไปสู่ลานประทักษิณ ส่วนบนของอาคารมีร่องรอยว่าเป็นสถูปก่ออิฐ ซึ่งพังทลายลงมากแล้ว อาคารหลังนี้กำหนดอายุได้ว่า เป็นรุ่นเดียวกับเขาคลังใน คือราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม หรือ สิบสี่ ส่วนปรางค์ฤาษี แต่เดิมเห็นเป็นปรางแบบศิลปะเขมร มีเนินดินปกคลุมรอบฐาน หลังจากการขุดแต่งพบว่า องค์ปรางนั้นเป็นปราสาทก่ออิฐบนฐานศิลาแลง มีแนวกำแพงศิลาแลง และแนวอาคารขนาดเล็กล้อมรอบ และพบโบราณวัตถุเนื่องในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ประกอบด้วย ศิวลึง ฐานเทวรูป และชิ้นส่วนโคนนทิ นักโบราณคดีกำหนดอายุของปรางค์ฤาษีว่า สร้างขึ้นก่อนพุทธศตวรรษที่ สิบหก หลักฐานจากศาสนสถานสองแห่งนี้ สนับสนุนข้อมูลเดิมที่แสดงว่า เมืองโบราณศรีเทพและพื้นที่โดยรอบ เป็นเขตวัฒนธรรมที่มีความต่อเนื่องทับซ้อน เป็นเมืองสำคัญตั้งแต่วัฒนธรรมทวารวดี ต่อด้วยวัฒนธรรมเขมรที่แพร่เข้ามายังดินแดนแถบนี้ ร่องรอยของผู้คนในเมืองโบราณศรีเทพ ได้หายไปก่อนยุคสุโขทัย